เอาคนมาหาคนมาให้คะแนน
เออ
มีตอนนี้มียาฉีดยาขยายอยู่สามสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
เออ หนึ่งนิสัยสองนิสัยสามนิสัย
นี่คือสูตรหนึ่งนี่นี่คือสูตรหนึ่งนี่แถวนี่นี่คือสูตรหนึ่ง
เออนี่สุดหนึ่ง
คือว่ามันตายดีบ่เสียได้สิบหามือแล้ว
สิบหาแล้ว
คือนี่คือสีสิบหามือสิบหามือซ้ำกันนี่คือสูตรสองอยู่พี่วันนี่
อืม จุดสอง
นี่คือสูตรสอง
จุดสอง
ไอ้นี่นี่สูตรสองราคาทั้งมานี่สูตรสอง
อ๋อ พี่โจสูตรนี้
ฮะ
นี่คือสูตรสอง
แต่คำว่าตายนะ
นี่มันยังมันรอดมันมีรอด
นี่คือสูตรสอง
สูตรสอง
นี่ก็สองนะพี่นะใช่ไหม
ครับใช่นี่คือสองสองสองตรงจากนี้ไป นี่คือสองจากต้นไม้มาตรงนี้นี่นี่คือสูตรสอง
อืม อืม
ตัวนี้คือสูตรสาม
อืม
วางทั้งมันนี่สูตรสาม
ที่สี่สี่กัน
ไปหาสูตรสุดคุณ
สูตรสามไม่สูตร
วันนั้นเราเลือกสูตรสามเนี่ยพี่ศักดิ์
สูตรสามแม่นครับ
ใช่
เราเลือกสูตรสามวันนั้นนะ
ที่เขาเลือกกันน่ะสูตรสาม
แต่ว่าสูตรสามมันยังเขียวอยู่เลย
เป็นเคมีมั้เนี่ยพี่ศักดิ์
เคมีเคมี
โมเมนจุลินทรีย์โมเมนอย่างนั้นมันเคมีหมดเลยมั้
ทางนั้นตีเขียวกว่า
สามไม่ได้สามยังติดเหลือง
นี่คือสูตรเกลืออย่างเดียวนี่ใส่เกลืออย่างเดียวคือสูตรสอง
สามยังติดเหลืองติดเขียวอยู่
สูตรสองใช่ไหม
สูตรสองคือเกลืออย่างเดียว
ไม่ใช่นะอีฟวันนั้น วันนั้นอ่ะไอ้ทางนู้นน่ะเขียว ทางนี้เหลืองเลยเจ็ดวันที่แล้วอะ
อืมแต่แต่นี่ยังติดไงแสดงว่าทางนู้นก็
ใช่เออ
แต่ว่าลักษณะ
เริ่มมีประสิทธิภาพกว่าสอง
เกลือสีสีแห้งกว่าเนาะ
เมื่อนั้นบอก
ใช่สอง
ใช่
กันนะ
จะแห้งกว่า
ใช่
แม่นบ่
ถ้าสิบห้าวันได้พี่ศักดิ์แต่ตอนเรามาตรวจวันนั้นมันเจ็ดวัน
เออ
อันนี้มันชนะนะ
ใช่ตัวนี้จะเร็ว
ใช่
ตัวนี้เคมี
เออ
เร็วแต่ไม่ตายดี แ
ใช่ไหม
เออ
สดงว่าสอง
เออ
ใช้เวลาหน่อยแต่ตายดี
สูตรหนึ่งไปไหนสูตรหนึ่ง
ผู้นี้สามโมเมนต์บ่นี่นี่มันยืมกัน
เอาใหายคะแนนจังไหนเอา
มีแค่สามสูตรบอก
ใส่คะแนนตัวไหนหลายกว่า
ผมว่าสามว่ะ
สามสูตร
สองสอง
อันนี้ยังนี่
แต่มันใช้เวลาสิบห้าวันนะยิบ
สิบห้าวันอยู่แต่ว่าผล
แต่ถ้าเจ็ดวันอ่ะอันนี้เห็นผลชัดกว่าที่พวกพี่มาดูอาทิตย์ก่อน
แต่ว่าแต่แต่ว่าผลลัพธ์ที่เขาต้องการคือต้องการให้มันตายดีไงพี่แต่ถ้าผลลัพธ์
ก็น่าจะสองเท่านั้น
ยางมึงน้ำยางมึงดีๆน้ำทั้งสี่กันยังเขียวกันอยู่เลย
ความเร็ว
อืม
ยางมึงดีๆน้ำ
อืม
ถ้าสำหรับคนเป่า
เออสำหรับคนเปล่าจะเอาแบบตายแบบไวเลยบอก
ตอนคนเป่ามันก็โดนอยู่
แต่แต่ว่าอันอันนั้นมันอยู่ในผมมันกับแมนอยู่แสดงว่ามันต้องอันนี้แดดนำ
หามือนี่แม่ ใช่เกิน
อาจจะถึกแดดเผาไหม้น้ำเนาะ
อืม
ใช่อันนี้มันโดนแดดด้วย
อืม
อืม
แต่แต่มันถ้าดูตอนนี้สองนะชนะนะพี่ศักดิ์นี่
เนาะหนึ่งเลย
แต่ถ้าดูตรง
แมนแมนแมนพ่อพี่
ช่วงเวลาสิบห้าวันได้นี่
ตายแห่งนี้
อืม
เออดูตรงมันเหมือนยัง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 เขียวทุกตัวเลย
ช่วงเวลาสิบห้าวัน ยางยางค่าเป็นไงยางค่าตายดีบ่ยางค่าขึ้นวัด
แม่นเขียวทุกตัว
โอเคอยู่เลยแต่ว่าสูตรมัน
เนี่ยเงามันยังเขียว
บอเหงายังไงดิ
บวนนั่นเลย
อืม
แต่ว่าตอนเบิ่งมื้อนั้นนั่นสามนั่นตายดีกว่า
ตอนนี้สาม
แสดงว่าสามมันจวดกว่าแต่ว่าก็
สามยังเขียวอยู่ที่บัดนี้
มันเร็ว
ยังเขียวอยู่
แต่ว่าตอนเราเบิ่งมื้อนั้นอยู่นี่เขียวเต็ม
อัน
เออ
อยู่
นี้สิบห้าวันบอก
นี่สอง
ครับนี่ในในสิบห้ามือ
พูดอยู่ตรงแรก
แต่ตอนมาตรวจเจ็ดเจ็ดวันไหนสามสูตรสามชนะ
เออเจ็ดวันสูตรสามชนะเพราะว่ามันแห้งไวเหี่ยวไว
อืม แต่ว่าตัวนี้ยังเขียวลุ่มๆอยู่นะเบิ่ง
แต่ระยะยาว
พร้อม
ครับ
ระยะยาวบ้านน่ะ
เขาพื้นที่ได้บ่เขาเก็บหอยหอยเข็มมันก็ขึ้นหลายเลยวะ
เอาตัวนั้นแหละถ้าสูตรสองสูตรสองประสิทธิภาพ
เอาสูตรสองบ่
พี่ก็ใส่งามๆเลย
มันมัน
ผมมองมันสองเลย
เพราะว่า feedback เวลากลับมามันก็มันยังคุมอยู่ไง
แต่
มันไม่
อืม
สามหมื่นพอดี
เขียวแต่ตัวนั้นอ่ะ
ไป
ยัง
เร็วก็จริงแต่ว่ายังเขียวอยู่
ไปไป
ยังเขียวอยู่เนาะ
ที่ขึ้นหน่วยหน่วยหน่วย
เพราะว่าเวลาลูกค้าใส่ลูกค้า feedback หลังใส่เลยบ่ได้
อืม บอล
feedback ระหว่างใส่
เห็นบ่ บอลเห็นบ่
แม่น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 
หน่วยกำลังกินแผลนั่นกับแม่น
แม่นแม่น
โอ้คือหลาย ไอ้นี่เก็บไปกับกูเลยดิ
ว่าว่าตำยาวเนาะ
แม่น
ซักขั้นอยากพิสูจน์ให้มันได้ผลดีมันต้อง
เนี่ยมันเก็บไปต่อ
ไผ
ฉีดยาฆ่าสูตรหนึ่งสูตรสอง
แพ้ไปจังได
ไว้ดูแล้ว
สูตรสามเพราะว่า
นั่นเนี่ยค่าก็อันนี้สองกับมีนั่นเนี่ยสูตรสอง
ว่า บ่โอ้
สูตรสามอยู่ปุ่นสูตรสามปุ่นยาค่า
ใช้ตัวไหน
นี่คือยาค่า
มาแล้วบ่เห็นไผ
อันนี้สูตรสองครับ
ทำไมจะนี่คือสูตรสอง
ฮัลโหล
ของยาค่า
นี่มาสูตรสองยาฆ่า
ครับแม่ครับ
อยู่ท้ายนี่แหละอยู่อยู่หลังบ้านเพื่อนบอกว่าบอสให้มาให้
มันตัวนั้นจะ
นี่คือสูตรสองยาค่า
คะแนน ยาฆ่าหญ้า
นั่นคือสูตร
บ่บ่
อ่านไหนมันตายดี
สามยาค่า
ฉีดพร้อมกันมานี่
ครับซื้อมือด้วยกันครับซื้อมือด้วยกัน
เออเออเออบ่
สู้กันมาได้ขนาด
ซื้อมือด้วยกัน
บ่บ่พวกเขาถ่ายคลิปอยู่
มันใหม่กว่า
ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ว่า ไม่ไปทัด
แม่บางมันนี่โอเคเลย
เปิดเบิ่งกอมันซะก่อน
เพราะว่าหญ้าค่าเนี่ยมันมันเป็นหญ้าที่ตายยากเพราะว่ามันเป็นหญ้าที่มีนอนนะ
อืม อืมอืม
มันไปน้ำดินนะ
อันนี้มันตายแบบนี้นะ แต่อย่าลืมหน่อมันนะนี่ไงยังเขียวอยู่เนี่ย
เออ
เออ
นี่ไง
อืมเนาะคือว่ามันหนาหรือมันมันลงมาหอดผืนบ่ฮึความหมาย
แม่นแล้วมันโดนแค่ปลายมัน
อาจจะเกี่ยวมันอาจจะโดนแค่ข้างหน้ามัน มันก็เลยบ่โดนหลากมันเพราะว่ามันหนา
มันมันมันมีมันมีดูดซึมนะว่าง่ายๆซะ
เออ อืม
อืมแต่มันแสดงว่าฉีดบ่บ่คุ้มมันก็เลยเฮาไม่วิเคราะห์ออกยากที่บัดนี้
ตัวนั้นบ่ตายกับบ่แปลกเพราะว่ามันบ่มันไม่โดนแดด
กัน
ใช่ใช่มันอยู่ในร่มนะคลิป
อืม
ใช่
เพราะว่าตอนนี้สามสูตรนี่ไอ้ไอ้เงาเขียวก็ทุกเงาเลย เงาพื้นน่ะนะ
อืม
สังเกตนี่ก็เขียวนี่แต่ว่าบนตายเห็นบ่
พี่ซัก
อืม
สองอ่ะ
ฉีดฉีดหลายบ่ซุ่มบ่
สีปกติทำกันเบิด
แต่ว่าอันอันสามเนี่ยก็เขียวสลับอยู่บ่
อืม อืมเชื่อสลับอยู่
แต่อันนี้ อันนี้ใบตายเด้แต่เงามัน
แต่ว่ามันถือเงานี่ตาย
เหงาก็ตายเห็นไหม
ไม่เงา
แต่ด้านบนนี่แห้งดีค่ะอยู่
ต้องมันต้องทดสอบให้แบบชัดเจนกว่านี้ผมว่า
ชัดเจนสำใด
หญ้าหญ้าต้อง
เอามาอีกรอบนะ
คือเอาหญ้าค่ากับหญ้าค่าไปเลยอ่ะ
เอาเอาอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันนะพี่ซักเข้าใจบ่
อืม
แดดก็แดดด้วยกัน
เออเนี่ยคือ
เออแดกกระ
ร่มก็ร่ม
จังสิ
แดดน้ำกัน
ด้วยกัน
วิเคราะห์ออก
อืม
เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าเขาบ่ได้ไปฉีดโฮมฉีดอะไรเงี้ยต้องวิวิเคราะห์
อืม
เอาให้มันอยู่ในสภาพเดียวกันนะพี่ซัก
แล้วก็ตีเส้นก็ได้เอาเสือกฟางมัดมัด
ว่าเพิ่น เอาเสื้อเอาเสื้อฟางตีก็ได้พี่ซักให้มันเห็นชัดเลยนะ
ได้คือกันได้คือกันแต่
มันต้องมันต้องเอาเป็น
เออ
มันเป็นอย่างหลายหลายส่วนเนาะ
คนละหม่องมันเบิ่งยากนะครับ
หนาขนาดนี้มัน
แม่นบ่ต้องสภาพแวดล้อมเดียวกันเนาะ
หนาขนาดนี้มันกับบอลนี่แล้วเวลาฉีดมันก็ถึงตลาดบนเนาะมันบ่แม่นดูด
แม่นต้องแดดกับแดดคือกัน จังสิบ่พอออก
แต่ว่ายามแต่ว่ายามยาม
จะได้สามสูตร
พี่ซัก
เขาขายก็
มาสูตรค่ายา
เอาเสือกฟาง
ต้องไป
ค่ายา
ตีเสียนเลยเห็นชัดเลย
ตัดออก
บ่
ผมว่าทดสอบไหมให้มันอยู่สภาพแวดล้อมเดียวกันนะ
ตัดก่อนแล้วค่อยฉีด มันมันจังตายดี
อืม
จังสิเห็นชัด
มันบ่ถือเงาเนาะ
แบบนี้ก็เปลือง
ไอ้ข้อสากก็ว่าเขาไม่ได้สูตรแล้วสูตรขายยาฆ่าอย่างเดียวอะนะ
เปลืองแล้วนะขนาดนี้นี่เปลืองโดยเฉพาะหญ้าคา
เออ
เออเพราะว่ายาฆ่ามันอันนี้
นี่เปลือง
ค่านี่ยากกว่าหมู่ล่ะ
บอกคือ
เออ
แม่น
ให้มันตายเพราะผู้หญาจุดประสงค์คืออยากอยากให้ยาคือตายเพราะผู้หญานะ
ถ้าหนาแนวนี้ หากันบ่ตาย
ถ้าต้องตายต้องก็ท่านต้องไปหมอง เอาไหมก็คือ
คือสีตอนนี้สีสีได้หลายอย่างใส่กันนะนะนี่มีหยาฆ่าหยา
เพราะว่าหมายถึงว่าเฮาตอนนี้เฮาอยากพิสูจน์ก่อน
หวาย
แต่ว่าเฮาอยากได้สภาพแวดล้อมเดียวกัน
ในการซักน้ำมันแท่หน้าได้บ่
แดดกับแดด
ได้คือกันได้คือกัน
มันจึงได้ชัดเจนเปลี่ยนเด้อเอามันแท่หน้า
พี่พี่สายเอาเสียงฟางขึงเดี๋ยว
มองนี้มันบ่ตอบโจทย์เพราะว่ามันหนา
เออ
ลอกหนึ่ง
โพด
ลอกหนึ่งลอกหนึ่งให้มันสภาพแวดล้อมเดียวกันนะ
ให้มันเห็นหญ้าอื่นนำ
อันนี้คืออีปามถูกต้องอยู่ความอยู่ในโฮมเนาะอีเป็นบ่
อืมแม่น
นี่จักแดดจัก
อืม
แต่ว่าใน
ห่มจักหญ้าค่า
อืม
ก็ตอนนี้ขั้นถ้า
จักหญ้าธรรมดา
ขอเป็นมองนั่นน่ะน้ำกระแท่หน้าน่ะ
ให้คะแนนถ้าใส่คะแนนตัวไหน หลาย สองบ่
ก็สองให้สองผมก็
หนูให้สองถ้า
ให้สองบ่
เป็นสอง
แบบผิวเผินนี่สอง
ขั้นสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม
เออ
สูตรสองเนาะ
อืม
สูตรสองจะเสียงเอาสูตรสองจะเสียง
เอาสองคือกันสองคือกัน
สอง
ห้าสองก็สองครับ
สิบห้ามันกับสอง
แต่ว่าหญ้าค่านี่มัน
เอาหนึ่งเนาะ ฮะ
พอขายมา
เอาสองเนาะสามเหรอ
ย่ามลูกค้าซื้อ
เนี่ย ไล่เอาตัวไหนไล่
แต่สามมันตัดออกเลย
สองหมองนี้มันบ่นี่หมอง
ตอนนี้เหลือแต่สองก็
แมน
สอง
ดอก
แมนแมน
อยู่กลางเลยสองอยู่กลางแมนแมน
แต่ว่าหนึ่งมันใบตายแต่ว่ามันมันลำต้นมันเขียวกว่านี่
อืม
มันบ่ตอบโจทย์หรือเปล่า
ฮัลโหลแม่แหม่มครับ
สูตรสองสามเสียงไล่ตัวไหนไล่ขอตัวไหนล่ะขอ
แม่แหม่มไอเปิดประตูให้น้องนะครับ
ผมสองครับพี่ครับ
แม่บ้านเรามาหรอบ่ครับ
สองเนาะ อืม
หนึ่งสองเลยนี่ค่ะ
แมนแมนแมนสอง
บอบอครับเพิ่นอันเพิ่นให้มาเบิ่งอันอันนี้บอดให้มาอัน
ราคาต้นไม้ไปนี่คือสูตรสอง เลือกต้นไม้ไป
มาลงคะแนนอันสูตรปุ๋ยอยู่ข้างหลังนี่ค่ะเลยบ่ได้
แต่ตีว่ามันลำต้นยังเขียวอยู่ตัว
อืม
ขึ้นไป
มันมันบ่ถึงผืนบ่ที่จังไดแต่สองนี่
แต่ไม่เป็น
ครับครับ
ล่ะแต่ผมมองว่ามันเห็นผลไงเห็นผลว่ามันมันมันเหี่ยวอ่ะ
แต่สีสองสิละสามสี่โมงนี่ละสามสี่โมง
แต่คันเฮาสิช่องเดียวกันตีช่องไว้สิเออตรงนี้มองเดียวกันสิเลือกได้เลยเด้
แต่แต่อันนี้ก็เห็นอันนี้อยู่
อืม
แต่บัดหญ้าคาตัวนี้ใบมันบัดใหม่ดีแต่ว่าลำต้นมันบ่ลงนะ
ทั้งที่เดี๋ยวก็ฟื้น
มันก็เลยวิเคราะห์บอกว่า
ในฝนมาก็ฟื้นแล้วถ้าถ้าเงามันบ่ตายแล้ว
ตัวใดแห้งบ่แห้ง
ผลมาหลายเถื่อแล้วได้เลย
เอาเห็นภาพชัดว่าพี่ศักดิ์เข็ดไหมตี
ข้าสิถ่ายรีวิวกับคุณแล้ว
ตีเสือกฟางเลย
หุ่น
บ่ตอนตอนนี้เพราะว่าตอนนี้กำลังจดทะเบียนแล้วนะแต่ตอนนี้กำลังจดทะเบียนแล้วบ้านนี้สิเลือก
กันแท้หน้าหุ่น
เอานะ
สิเลือกสูตร
เพราะว่าซ้ำซ้ำเบิ่งลูกค้ามาคันแบบนี้คือบ่บ่ได้เลย
แม่น
เขาก็สิว่ามันฝืน
บ่ได้บ่
อืม
แม่น
บ่ตาย
อืม
คันแบบนั้นล่ะแม่น
นี่ก็ตายแห่งแห่งดีเนาะ
ใช้ แม่นค่ะ
สูตรสองแต่ว่า
มันต้องไปตีเอา
มันไปตีหาความเขียวก็สิมีแน่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มีอยู่
มีแหน่นิดหน่อย แต่อันนี้หนาเลย
แต่ก็ชะงักการการเติบโตได้ได้ดีๆอยู่
แม่นเราเป็นฉีดเลยย้ำเอา
แต่สามนี่ตัดเลยเห็นบ่ผมก็ไม่เอามันใบเขียวขึ้นไม่นี่
ใบแก่เงียบนี่เนาะแต่บ่ถึงว่าตายบ่แห้งแต่ว่าตัวนี้ก็แห้งใบแห้งดีอยู่เนาะ
ใบแห้งดีแต่ลำต้นมันบ่ลง
แต่ว่าลำต้นมันบ่ลงเนาะกัน
อืมมันก็เลย
มันก็ไม่มีประโยชน์
อย่างยาก
อืม
เขาซื้อไป เขาก็อยากให้มัน
อืม
ไม่ได้อยากให้มันแห้งแค่ข้างหน้า
แต่ว่าฟังนี่ถ้าพูดถึงนะมันก็ลำต้นก็เขียวอยู่
นี่เขาเก็บก็หลายขนาดนี้นี่เก็บไปถังหนึ่งเลยคือหลายแล้วหอยนะ
มี
เนี่ยสอง
เขียวอยู่เขียวอยู่
มี
เรียบอีกแล้วอีกอยู่
มีบ้าง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมก็ยังเขียวอยู่ เอาเอาตามเนี่ยเขียวขึ้นอยู่เลยแต่ว่าใบมันเหี่ยวไหม
เขียวอยู่
สามหมื่น
น่ะ
เขียวอยู่นี่เขียวหมดเขียวหมด
แต่ใบมันเหี่ยว
นี่คือระยะเวลาสิบห้ามื้อกับสิบห้าวัน
สองมองนี่สอง
มีสอง
อืม
นี่หนึ่งมันสาม
อืม
แต่ว่าสามนี่
อืมแต่มันแห้งแบบแห้งขึ้นสีไปเลยนี่มันโอ้ยโอเคเลยเด้นี่นี่
มันสิมี
อยากให้มันตายดีมันก็ต้องรอเวลามัน
ว่าพี่อ่านนี่ แต่หนูขายมาบ่บ่
คือยาอ่อนๆหน่อยๆก็ตายดีอยู่เด้นี่เห็นบ่
ใช่แล้ว
ก็
ถือว่า
อืม
จังว่ามันได้อยู่แต่หยาค่าซื้อยังวะ
ดีแล้วนี่
คือว่าหญ้ามันแก่หญ้ามันอ่อนเนาะหญ้ามันความ
เออ
กบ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 บัดนี้ตัวนี้มันก็เลยพิสูจน์บ่ได้แต่ว่าเหมือนมันแห้งอะนะ
ยังได้อยู่
ตัวนี้มัน
แต่ว่า
อืม
โอ้ยหญ้าค่าน่ะคันบ่สำนึก
เงาก็บ่ลงนะ
ตายยากตายยาก
เนี่ยมันบ่ตายเด้มันเป็นหญ้าที่ตายยาก
หรือว่า หรือว่าพี่ซักคนแต่ข้างบนบ่
คนข้างบนจนเปียกจนไหลลงพุ่นละนี่ยาถังหนึ่งได้นี่ซ้ำนี่
พอดีทายรีวิวกับพู้นแล้วมันแท้หน้าหุ่นมองหันน่ะมันจังจังได้เฮ็ด
ความสุ่มนี่ซ้ำได้ยาถังหนึ่งได้นี่
ได้อันนั้น
คันจั่งซี้ว่าหนูแนะนำลูกค้าตัดออกก่อน
ยางละถังยางละถัง
นี่มันมันมันเขียวอยู่
มันมันสิบ่ถึงเหงา
อืม
มองฟันตรงไปเห็นบ่
ดอกใบมันหลาย
แม่นแม่น
ถ้ามันหนา
นี่ลูกตรง อืมเขียวอยู่นี่
อืม
สองก็ได้ แต่ว่าใบผัดใบผัดใบผัดตายพอดี
อืม
ก็ถึงถึงแต่ด้านหน้าแปลว่าเงามันบ่ถึงเขามันหนาแห้งนั่นเงาเงาหากมันบ่ถึง
มันถึก แสดงว่ามันบ่มีความดูดซึมนะ
แม่น
ตราบใดที่ไม่ใช่กลูโฟซิเนตตัวเดียว
มันเพิ่มบ่
อืม
น่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้
อืม
อืม
ถ้ายังเอาของเรามาผสมน่ะ
คือตอนนี้ผม
ไปลดความเป็นเคมีอยู่แล้ว
ผมมองเป็นสองกับหนึ่งกับสอง
มุมหนึ่งกับสองเลยบ่
มันสูสีกันเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหญ้าค่าไงแต่มันใหม่
หนึ่งไม่ให้เลย
อืม ฮะ
สำหรับหนูที่ขายมาหนึ่งก็ไม่ให้เลย
เออ
ไม่เพราะมันเป็นหญ้าคาไงตัวอื่นมัน
บ่
มันเป็นยาค่ะแล้วพี่ดูกอนั้น
อาจจะตาย
แต่พวกนี้ก็โอเคเลยนี่หญ้าเล็กๆนี่
ถ้าเป็นหญ้าตัวอื่นนั่น
ธรรมดาหญ้ามันต่ำ
อืมหญ้าต่ำเนาะ
เออ ถ้าตัวนี้มันหญ้าสูงมันก็เลย
ว่าว่า ว่าถ้าเปรียบเทียบนี่ขนาดต้นนี้
คุณไปถ่ายรีวิวนี่บ่ได้เลย
ขนาดต้นนี้ต่ำเนี่ยเอานี่บางเนี่ยนี่เขียวกูคือนี่
แต่มันแห้งหลายกว่านี่
อาจจะแห้งกว่า
อืม
มันเหมือนมันใบมันงอนะ
อืม
ไม่หนูไม่ดูนี่หนังดูนี่เห็นไหม
เนี่ยเนี่ย
ยังกรอบอยู่
เนี่ยเขียวอยู่นี่
ไอ้กบนี่ก็กลาบไปแล้วเหมือนกัน
อะไรบอก
อืม
ถ้าต้นต่ำแล้ว.